สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อนะคะในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่1นะคะ ตอนที่2ที่ชื่อตอนว่าทรายคลั่งทะเลเดือด บทประพันธ์ของ หนานไพ่ซานซูนะคะ แปลโดยคุณอนุรักษ์กิจไพบูลย์ทวี ตอนที่แล้วเนี่ย เราจบลงตอนที่ เรือทั้งลำที่อูเสียแล้วก็ทีมงานขึ้นมาแล้วก็ล่องเพื่อที่จะไปตามหาอาสามเนี่ยนะคะ ก็ไปเจอคลื่นยักษ์แล้วก็ไปเห็นวัตถุโบราณ ไม่ใช่วัตถุโบราณ เป็น เรือลำหนึ่งที่อยู่ในคลื่นไกลๆลิบๆนะคะตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยก็ต้อง ไปดูล่ะค่ะว่าเป็นเรือของใคร หรืออับปางหรือเปล่าเพื่อที่จะช่วยเหลือแต่พอเรือทั้งลำเนี่ยนะคะ เข้ามาใกล้ เรือที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นเนี่ยพอทั้งลำเข้ามาใกล้ ทุกคนบนเรือก็แตกตื่นกันหมดเลยนะคะ อุเสียก็หันไปถามอนิงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมลูกเรือแล้วก็ในท้ายเรือเนี่ย เห็นเรือลำนั้นแล้วก็แตกตื่นกันหมด ส่งภาษากันแบบว่า กลัวด้วยความหวาดกลัวนะคะอนิงก็บอกว่า อย่าหันไป มัน เป็นเรือผีสิงนะ ก็ จบไปตอนที่บทที่8นะคะ หยุดลงตรงที่ว่า ทั้งเรือทั้งลำเนี่ยมาเจอเรือผีสิงเข้า มาต่อกันที่บทที่9เลยดีกว่าค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลา บันทึกจอมโจรแห่งสุสานตอน ทรายคลั่งทะเลเดือดนะคะในบทที่9เรือผีสิง ผมเห็นทุกคนหันหน้าหนีอย่างตื่นตระหนก ไม่ยอมมองไปที่เรืออับปางลำนั้น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในสถานการณ์ที่ยังไม่ชัดเจนเช่นนี้ ผมก็ไม่กล้าขัดขืน รีบหันหลังให้เหมือนกับทุกคนอนิงพูดกับผมเสียงสั่นๆว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าหันไปเด็ดขาดนะ ต่อให้มีตัวอะไรมาแตะตัวคุณ ก็จงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เข้าใจหรือเปล่า ผมได้ยินดังนั้นก็เหงื่อแตกพลั่กถามว่า คุณอย่ามาอำผมนะ จะมีตัวอะไรมาแตะตัวผมด้วยเหรอ เธอค้อนควับ พูดเสียงกระซิบว่า ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ ประเดี๋ยวคุณก็รู้เอง ตอนนี้หันหน้าไปก่อน ผมเห็นเธอพูดซะน่ากลัว อีกทั้งเห็นท่าทางแตกตื่นของพวกลูกเรือคนอื่นๆดูเหมือนจะไม่ได้เป็นการอำเล่นซะแล้ว ก็เลยกระซิบถามว่า คุณก็ต้องบอกผมหน่อยสิว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฝ่ายหญิงทำมือบอกให้ผมเงียบแล้วก็พูดว่า หุบปากนะ นี่คือผีไตโหงมาทวงชีวิต เธอยิ่งพูดอย่างนี้ผมก็ยิ่งกลัว ใจหนึ่งก็อยากจะหันไปดู แต่ก็ให้ยั้งตัวไว้หยิกขาตัวเองแรงๆทีหนึ่ง ฝืนเอาไว้ไม่ให้ความอยากรู้อยากเห็นนั้นเข้ามาแทนที่ เรือส่ายแรงมากกลางพายุฝน ไม้กระดานเรือส่งเสียงดังเอียดอาร์ต ฟังดูเหมือนจะแตกออกจากกัน ผมยึดเกาะห่วงเหล็กสองห่วงที่กลาบเรือ เกรงตัวไว้ แต่ครึ่งตัวบนก็ยังส่ายโคลงไปไม่หยุด ขณะที่จะขยับคอก็ไม่ได้ ตอนนี้ผมจึงเหมือนกับตุ๊กตาล้มลุก ส่ายไปส่ายมา หลายครั้งที่เกือบจะหลุดจากที่เกาะ ขณะนี้ผมได้ยินเสียงดังมาจากเรือผีสิงที่ว่าแล้ว มันดังแกลกลา เอียดอาร์ต คล้ายกับมีคนเดินอยู่บนดาดฟ้าเรือ ตัวผมเปียกปอนไปด้วยน้ำทะเลหมดแล้ว บวกกับเหงื่อของตัวเอง ทำให้รู้สึกไม่สบายตัวยิ่งขึ้น อดกระซิบถามอหนิงไม่ได้ว่า ทำไมเหมือนมีคนเดินอยู่บนไม้กระดาน เมื่อกี้คุณดูผิดหรือเปล่าอหนิงหวาดกลัวมาก เธอบุ้ยปากทีหนึ่ง ผมมองตามปากของเธอ ที่แท้บนกระจกของท้องเรือสะท้อนเหตุการณ์ข้างหลังให้เห็นอย่างชัดเจน เรือประมงขนาดพอๆกับเรือของเราลำหนึ่ง โงนเงนไกวแกว่งอยู่ข้างหลัง ใกล้เราเข้ามาเรื่อยๆผมมองเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆไม่นานก็เห็นว่า บนลำเรือมีสนิมเกลือสีขาวเหมือนปุยนุ่น ฉาบอยู่หนึ่งชั้น ดูจากความหนา มันต้องจมแช่อยู่น้ำทะเล นานหลายสิบปีแล้ว ก็ไม่เข้าใจว่าเรือเช่นนี้จะลอยอยู่เหนือน้ำได้ยังไง ไม่หนำซ้ำยังจุดไฟสว่างเสียด้วย พวกเรือผีสิงในนิยายส่วนมากจะเก่าแก่มาก แต่อย่างน้อยก็เป็นเรือที่ยังเดินทะเลได้ แต่เรือลำนี้มันเป็นเรือพิการโดยสมบูรณ์แล้ว สภาพของมันเหมือนถูกกู้ขึ้นมาจากใต้ทะเล หัวของผมหมุนปลี๊ดไปมา ทบทวนคลิปข่าวเกี่ยวกับเรือผีสิงที่ผมเคยอ่าน ดูเหมือนไม่เคยพูดถึงเรือลักษณะนี้มาก่อนเลย ลำเรือนั้น ใกล้เข้ามาทุกที จนผมรู้สึกชักไม่เข้าท่าเสียแล้ว กระซิบถามไปว่า คุณหนิง ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนะ เรือผีสิงนั่นทำท่าเหมือนจะพุ่งมาชนเราแล้ว คุณจะไม่บอกให้นายท้ายเรือเร่งเครื่องให้สุดกำลังหน่อยเหรอ อันหนิงเธอก็กลัว เส้นผมเปียกติดเต็มหน้าก็ไม่คิดจะปัด เธอตอบว่า ถ้าต้องเร่งเครื่องหนี ในหัวเรือรู้จักหนีเอง เรือสองลำนี้ขนาดตันกลอยพอๆกัน ต่อให้ชนเราก็ไม่กลัว คุณเกาะให้แน่นๆอย่าตกลงไปแล้วก็แล้วกัน ฟังน้ำเสียงของเธอ ผมก็ไม่รู้ว่ากำลังเตือนผมหรือเหน็บผมกันแน่ ผมก็พูดขึ้นกลัวๆว่า กลัวก็แต่ประเดี๋ยวเขาก็ละโจรลงจากเรือหนีเอาตัวรอดแล้วเราจะซวยนะสิ คุณหยุดยุให้รามตำให้รัวสักทีได้ไหม เรือประมงอ่ะคือชีวิตของชาวประมง ให้ตายพวกเขาก็ไม่ทิ้งเรือเด็ดขาด ดูเธอชักจะเดือดขึ้นมาทุกที ถ้าคุณยังพูดมากอีกแล้วก็ฉันจะผลักคุณลงไปเอง เอาละสิคะ คุณหนิงชักจะโกรธแล้วนะคะ อูเสียก็ขวัญเสียละค่ะเพราะว่า ไม่เคยขึ้นเรือก็คือเขาก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการขึ้นเรืออย่างนี้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะ ก็กลัวว่า เดี๋ยว ยังไงซะ ทั้งทีมงานเนี่ยหรือว่าน้ำนายท้ายเรือแล้วก็ลูกเรือเนี่ยพอกลัวแล้วก็จะกระโดดน้ำหนีกันทิ้งเขาเอาไว้บนเรือทีนี้ก็จะทำยังไงกันล่ะนะคะแต่ว่าคุณหนิงเธอก็บอกว่าไม่ต้องกลัว ยังไงพวกเขาก็ไม่ทิ้งเรือเอาไว้หรอกเพราะฉะนั้นให้อยู่เฉยๆนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็ต่างคนต่างกลัวแล้วค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ นั่งนิ่งๆกันนะคะรอให้เรือผ่านไป นะคะ ผมเห็นเธอดุขนาดนั้นก็ไม่กล้าพูดอะไรอีก เพ่งมองไปที่เงาเรือผีสิงในกระจกนั่น คำนวณความเร็วของมันแล้วตอนประทะก็คงไม่เกิดแรงสั่นสะเทือนมากนะ แต่ภายหลังก็รู้ว่าความคิดนี้โง่มาก เมื่อคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น จิตใจก็ค่อยๆเย็นลง เรือนั่น ใกล้เข้ามาเรื่อยๆผมสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน บนเรือว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย ทีแรกผมยังนึกว่าต้องเจอกับภาพสยดสยอง จึงรู้สึกโล่งอก เรือนั่นชิดเข้ามาเร็วมาก แทบจะประกบเรือของเราแล้ว ผมรีบหลับตาปีกัดฟันแน่น เตรียมรับแรงกระแทก มันเป็นเพียงเสี้ยววินาที จากนั้นเสียงด้านหลังก็เงียบหายไป ผมรออยู่10 กว่าวิ นึกในใจว่า ต่อให้ชน10 ทีก็ชนกันเสร็จแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ทำให้รู้สึกแปลกใจมาก ขณะนี้เอง เสียงไม้กระดานก็ลั่นออดออดแอดแอด ขึ้นมาทางด้านหลัง ผมค่อนข้างกังวล แอบหลีตามองไปทางบานกระจกของท้องเรือ เรือผีสิงลำนั้น เทียบเสมอตีคู่กับกลาบเรือของเราแล้ว ส่วนข้างหลังของผม ก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ผมถอนใจอย่างโล่งอก มองไปข้างๆก็เห็นอหนิงข้างผม กำลังมองกระจกบนท้องเรือเช่นเดียวกับผม แต่กำลังตกใจแทบช็อก ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางสิ่งผิดปกติ เมื่อตั้งใจมองอีกที จึงเห็นว่า บนไหล่ของเธอ มีมือผอมแห้งคู่หนึ่ง วางพาดอยู่ ก็ จบบทที่9แล้วนะคะ มือปริศนามาจากไหนทำไมมาวางบนไหล่ของอันหนิงกันเนี่ย แล้วอูเสียจะทำยังไงต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้เมื่อเรือผีสิงเข้ามาเทียบ เรือของอูเสีย แล้วก็ทีมงานแล้วนะคะ เหตุการณ์กำลังน่าติดตามเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาติดตามกันในบทต่อไปนะคะในบทที่10ที่ชื่อว่า มือผอมแห้ง พบกันในบทหน้านะคะสวัสดีค่ะ